กลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะ ในช่วงของ Motoring Update นะคะ เรามีอัปเดตข่าวสารนะคะ ที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมกันต่อ
นี่เดี๋ยวถ้าเกิดช่วงท้ายเนี่ย
มีเวลาเราจะแจกของ
มีเวลานี่ครับเป็นเสื้อของ
เอ๊ะ เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรนะ <laughs> เรียกเรตติ้งรายการหน่อยอะ
<laughs> ดี วัน คือผมจะแจกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วตอนที่พี่โตมาพูดเรื่อง
ใช่แล้วค่ะ
ดี วัน น่ะแต่ผมลืมเอาเสื้อมาไง
อืม ค่ะ ก็เลย
ไม่มีโชว์ก็เลยไม่ได้เล่น
ก็เลยไม่ได้เล่นเกมกันเดี๋ยวถ้าวันนี้มี
อันนี้ถ้ามีเวลา
นะ เราก็จะแจกให้นะคะ จริงๆแล้วเป็นเสื้อของการแข่งขัน ดี วัน ซึ่งก็จะจัดขึ้น เดี๋ยวนะ อาทิตย์หน้าป่ะคุณ
อาทิตย์อาทิตย์ที่ถึงเนี่ยครับ
อาทิตย์จะถึงนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ปลายสัปดาห์เนี่ยครับ
นะคะ ค่ะ สนใจไปกันได้นะคะ ที่เมืองทองธานีเนาะ
ใช่เอ่อต้องจองบัตรที่ไทยทิเก็ต
เมเจอร์เอ่อ
มาสเตอร์เออชื่ออะไรนะเมเจอร์มา
ไทย ไทยทิเก็ต
ไทยทิเก็ตอ่ะจองบัตรที่ไทยทิเก็ตไป
เอ่อไทยทิเก็ตเมเจอร์ก่อนอ่ะ
นะครับเขาเล่นกันที่ลานทะเลสาบ
นะคะก็เข้า เทเลสาบที่เมืองทองธานีนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็จองบัตรก่อนก็ดี บัตรเขาว่าราคาไม่แพงด้วยนี่คุณ
ครับ
สองร้อย สามร้อยประมาณนี้
ใช่ใช่
นะคะ อ่ะ
น่าสนุกมาก
โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันในช่วงท้ายนะคะ อ่ะ ส่วนวันนี้นะคะ อัปเดตกันนะคะ ไปดูเรื่องราวของการเปิดตัว เชฟโรเลต กันก่อนนะคะ กับ เชฟโรเลต โซนิค หนึ่งจุดหก e แปดห้า
ครับ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ก็คือเข้ามาเสริมกับรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ นะครับที่เปิดตัวทำตลาดไปก่อนหน้าแต่ว่าอาจจะได้
ค่ะ
feedback มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทั้งเรื่องความอืด
ค่ะ
ผมไปขับเองก็ต้องยอมรับว่าอืดแล้วก็
อ่า อ๋อจริงเหรออืม
ซดน้ำมันพอสมควร
อ้าว
ด้วยตัวถังที่หนักเนี่ยและเครื่องหนึ่งเครื่อง
อืม
หนึ่งจุดสี่
หนึ่งหนึ่งจุด
เนี่ยมันแหมมันมันทำงานหนักเกินไป
หนึ่งจุดหก
เดิม หนึ่งจุดสี่ ไงคุณ
อ๋อเหรอคะ
อ่าคือเดิม หนึ่งจุดสี่ มันทำงานหนักเกินไปก็
อืม
ก็ล่าสุดก็เลยเสริมเป็นรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับเชฟโรเลต
ค่ะ
โซนิค ความน่าสนใจยังอยู่ที่เครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ย
ค่ะ
ปรับให้รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ด้วย
อืม
นั่นหมายถึงว่าคุณเติมได้หมดเลยนะครับตั้งแต่แก๊สโซฮอล์
ค่ะ
อี สิบ อี ยี่สิบ ไปจนถึง อี แปดสิบห้า หรือจะสลับมาใช้
อ๋อ ค่ะ
น้ำมันเบนซินล้วนๆก็ได้
ค่ะ
นะคือเติมได้หมดเว้นดีเซล
อืม
คือเข้าปั๊มเนี่ยเติมได้ทุกหัวจ่าย
ได้ ได้ทุกหัวจ่ายอ่ะได้หมดอืม
เว้นดีเซลอะ นะครับ
ค่ะ
ก็รูปลักษณ์อะไรไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงหลักๆก็คือหัวใจใส่หนึ่งจุดหก
อ่า ระบบระบบ
เข้าไปเนี่ย
ระบบเครื่องย
นะครับก็แรงม้าเนี่ยของตัว
นต์อืม
หนึ่งจุดหก เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า ก็ถือว่าน่าจะพอมีเรี่ยวแรงมากพอสมควรเพราะตัว หนึ่งจุดสี่ เดิมเนี่ยแรงมันแค่
ค่ะ
ร้อยแรงม้าเอง
ค่ะ
นะครับอืดอืดผมขับเดิมๆเนี่ยอืดแถมกินน้ำมันด้วย
อืม
แต่พอมาเป็น หนึ่งจุดหก นี่เชื่อว่าน่าจะ
น่าจะเร็วขึ้นนะ
ต่างๆน่าจะดีขึ้น
อืม
ครับ
นอกจากนี้แล้วพวกออปชันค่ะ เขาก็ใส่ตัว MyLink เข้าไปให้อะนะคะ เป็น เป็นการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เป็นอุปกรณ์ใหม่ของ Sonic หนึ่งจุดหก ลิตร อี แปดห้า นะคะ ก็เป็นระบบ Infotainment รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของ เชฟโรเลต คือเชื่อมต่อการใช้งานสมาร์ทโฟนเข้ากับตัวรถได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงพวกเนื้อหาออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟน เชื่อมต่อข้อมูลแบบ สามจี นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นแรกในระดับเดียวกันที่ติดตั้งระบบ เอ่อ Infotainment นะคะ ก็เขาบอกว่าถือว่าเป็นระบบที่ล้ำสมัยนะสำหรับรถรุ่นนี้ราคาเท่านี้
ใช่ใช่ตัว หนึ่งจุดสี่ ไม่มีนะฮะระบบนี้แล้วก็หน้าจอแบบเนี้ย
ค่ะ
คือต้องยอมรับว่าเชฟโรเลตเนี่ยอย่างโซนิกนี่ก็สวยนะคุณมีความโดดเด่นบนท้องถนนภายในห้องโดยสารนี่ก็ก็ตกแต่งสวยงามดูทันสมัยครับ
เออ อืมอืม
แต่ว่าบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเทคโนโลยีขับเคลื่อน
นี่ก็จัดออปชั่นนะ ค่ะค่ะ
หรือ เอ่อพวก defect ในการประกอบเนี่ย
อืม
มันมันออกมาเยอะเหลือเกินข่าวก็ตามที่เห็นกันนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เชฟโรเลตต้องยังไงก็ต้องแก้ไขอะ Product เนี่ย
ค่ะ โอเค
ยังไงก็ดูดี
อ่า
นะฮะดูสเปคต่างๆยังไงก็ดูดีแต่พอเอามาใช้จริงวิ่งบนท้อง
เนี่ย อ่า อ่าอ่าอ่า
บนท้องถนนจริงๆแล้วทำไมมีปัญหาเยอะจัง
อืม เนี่ยดิฉันชอบอะไรที่แบบหนูเนี่ยอย่างรถเนี่ยให้พวกอุปกรณ์เครื่องเล่นอะไรต่ออะไรได้เลยเนี่ยชอบนะเออ
ใช่ เขาก็จับตลาดวัยรุ่นไงคุณ ตัวโซนิกนี่คือจับตลาดกลุ่มเด็กลงมานะครับแสดงว่าคุณนี่ยังหัวใจวัยรุ่นอยู่
กลุ่มวัยรุ่นอืม เอาแน่นอน
ชอบอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กพวกนี้
ฉันชอบอะไรอย่างนี้มากเลยปกติรุ่นรถตัวเองที่ใช้อยู่เนี่ยยังอยากไปติดอะไรอย่างนี้เลย เพราะรู้สึกว่ามันสบายมันชอบชอบอะไรที่มันง่ายๆเสียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อ
อืม ครับ ก็มาลองดูกันครับว่า หนึ่งจุดหก เนี่ยจะเข้ามาช่วย
ค่ะ
ให้ยอดขายของโซนิกเนี่ยดีขึ้นไหมแต่ประเด็นสำคัญตอนนี้คือหลังจากการเปิดตัวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเชฟโรเลตยังไม่เปิดเผยราคานะครับยังไม่เปิดเผยราคาขายแต่ผู้บริหารเขาก็ยืนยันว่าสามารถแข่งขันได้แน่นอน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งก็น่าสนใจว่าเพราะตอนนี้เนี่ยตัว หนึ่งจุดสี่ ตัวท็อปนี่มันก็ล่อไป หกแสนแปดหมื่น แล้วคุณ
โหเหรอ
ก็ใกล้ๆกับพวกตัว หนึ่งจุดห้า ของคู่แข่งอ่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นหกจะหกมันก็ต้อง
ฉะนั้นถ้าหนึ่งจุดหกมาเนี่ยเขาจะตั้งราคาเท่าไหร่
เออ
ให้มันแข่งขันได้
จัดหนักนะ
น่าสนใจน่าสนใจอาจจะมีเลขเจ็ดหรือเปล่าหรือหกแสน
ค่ะ ค่ะ น่าจะขึ้นเจ็ดนะดิฉันว่าน่าจะถึงเจ็ด
นะ รถพร้อมส่งมอบปลายเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเปิดเผยราคาช่วงนั้นแหละใครสนใจตอนนี้ก็
อืม
สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมเชฟโรเลตทั่วไป นะครับ
นะคะอ่ะนั่นคือเรื่องราวของเชฟโรเลตที่นำมาฝากกันทีนี้มาถึง Millennium Auto กันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
เดินเครื่องในการกระตุ้นยอดขายปลายไตรมาสที่สองนะคะกับงาน Power by M นะคะก็บุกตลาดชุดแต่งค่ะ M Performance นะคะในรุ่นซีรีส์สามแล้วก็ซีรีส์ห้าค่ะด้วยความแรงที่สองร้อยแรงม้าแล้วก็เติมชุดแต่ง M Performance นะคะถือว่าเป็นความลงตัวที่เขาบอกว่าผสมผสานได้เหนือกว่าใครนะคะ ชุดแต่งนี้คือใช้สำหรับซีรีส์สามแล้วก็ซีรีส์ห้านะคะในรุ่นดีเซลเท่านั้นค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพนะคะแล้วก็แรงด้วยสมรรถนะระบบขับเคลื่อนรูปร่างของตัวรถรวมถึงในส่วนของผู้นั่งขับขี่ด้วย
คือเมื่อวัน
ก็อยู่ในงานบางกอกออโต้ซาลอนเนี่ยแหละ
ใช่แต่ว่าตอนเปิดตัวเนี่ยเขาไปจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับภาพที่เห็นเนี่ยเขามีจัดงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยกทั้งรถยกทีมงาน
ยกทั้งหมดเนี่ยอีกครั้งเจอได้เลยใช่ไหมคุณออโต้ซาลอน
ไปที่ออโต้ซาลอนด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งหลักๆของตัว M Performance เนี่ย เขาเขามีทั้งชุดแต่ง แล้วก็มีทั้งพวก
อืม
tuner kit ก็คือก็คือ ตัวแต่งกล่องอะ
อ๋อ
นะฮะเพิ่มความแรงคืองี้เดิมเนี่ย
อืม
บี เอ็ม มันก็จะมี บี เอ็ม เขาก็จะมี
ค่ะ
พวกเอ่อ M Package อยู่แล้ว
อ่าเขา เป็น M Package ของเขา
M Package เนี่ย ก็จะเป็นพวกชุดแต่งรอบคันแล้วก็พวกสีสันภายในเป็น
ค่ะ
M Package เนี่ย
ค่ะ
ขายเป็นปกติอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อันนั้นราคาอาจจะต้องเพิ่มไปต่อรุ่นเนี่ยอาจจะประมาณแสนหนึ่ง นะครับที่เราเห็นตัว สามสองศูนย์ ดี M Package ห้าสองศูนย์ ดี ห้าสองห้า ดี M Package เนี่ยอันนั้นลูกค้าเลือกใส่ได้อยู่แล้วนั่นเป็นเดิมๆอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ต้องแยกกันนะฮะยกระดับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเป็น M Performance เป็น M Performance M Performance มีอะไรบ้าง
ค่ะ
M Performance ที่นำมาใส่ซึ่งเมื่อกี้คุณตุ่นก็แจ้งแล้วว่า
ค่ะ
เฉพาะ
เฉพาะดีเซลกับซีรีส์ห้า
ซีรีส์สามกับซีรีส์ห้าเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ดีเซลนั่นก็หมายความถึง
ดีเซล ค่ะ
สามสองศูนย์ ดี ห้าสองศูนย์ ดี ห้าสองห้า ดีพวกนี้นะครับสามารถปรับแต่ง
อ่า
ได้อย่างตัวแต่งกล่องที่ผมบอกเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่า Power Kit Set
อืม
นะครับเขาจะ เปลี่ยนตัว อี ซี ยู ให้ใหม่เลย
ค่ะ
เปลี่ยนตัว อี ซี ยู ให้ใหม่เลยนะครับเพื่อให้การสั่งจ่าย
อืม
ฉีดจ่ายน้ำมัน นะครับการควบคุมอะไรต่างๆให้มันแรงเร้าใจมากขึ้นรวมถึง
ค่ะ
รวมถึงเปลี่ยนตัว Intercooler
อ่า
ให้ใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าเดิมเท่านึงอ่ะ
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงนะครับเครื่องยนต์ดีเซลสองลิตรเดิมเนี่ย จาก แรงม้าเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าเนี่ยพอติดตั้งตัว
อืม
Power Kit Set เนี่ย
อืม
จะทำให้แรงม้าเนี่ยเพิ่มเป็นสองร้อยแรงม้า
ซดไปเลย
นะครับก็จะแรงมากขึ้นแรงบิดเนี่ยเพิ่มเป็นสี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตร
แรง อืม ค่ะ
จากเดิมสามร้อยแปดสิบนิวตันเมตรอันนี้เฉพาะตัวดีเซลสองลิตรนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นชุดแต่ง
อ่าฮะ
อย่างหนึ่งของ M Performance ก็คือพวกแต่งกล่องอันนี้เพิ่มราคาไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นซีรีส์ห้าเนี่ย
อืม
จ่ายเพิ่ม แปดหมื่น ไอความแรงเนี่ย
จริงเหรอ
นะฮะเป็นซีรีส์ห้าเนี่ยจ่ายเพิ่มอีก แปดหมื่น บาท ซีรีส์ห้านี่เขาจะแถมพัดลมไฟฟ้ามาอีกตัวด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวซีรีส์สามเนี่ยสามสองศูนย์ ดี เนี่ยอยากได้ความแรงระดับนี้เนี่ยเพิ่มอีกประมาณ หกหมื่น บาท
อืมหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด
นอกจากนี้ครับ M Performance ยังมีชุดเบรกมาให้ นะครับชุดเบรกมาให้ก็จะเป็น เบรกแบบคือพอรถคุณแรงขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมการห้ามล้อการชะลอการห้ามล้อ
ค่ะ เบรกก็เป็นเบรกสปอร์ต
ใช่การชะลอหยุดมันก็ต้องมั่นใจมากขึ้นนะครับเขาก็ใช้เป็นด้านหน้าแบบสี่
นะ
pot ด้านหลังสอง pot นะครับแล้วก็ไอตัว
ค่ะ ค่ะ
ตัวคาลิเปอร์
อ่าฮะ
ก็มีให้เลือกด้วยหลายสี
อืม
แล้วก็มี
แดงเหลืองส้มโลโก้
สัญลักษณ์
M ในจานเบรก
อ่าแล้วก็มีโลโก้ M ด้วย
อืม
นะครับ ก็ชุดเบรกเนี่ยเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นตัวซีรีส์สามเนี่ยเพิ่มอีกแสนห้า
ค่ะ เดี๋ยวนะคุณ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือคิดเงินคิดเงินคิดเงินหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
ดิฉันนึกว่าเนี่ยดิฉันมาอ่านข้างหลัง
แค่นี้ใช่ไหมไม่ใช่
เออนึกว่าแค่หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
อันนี้เป็นเรื่องของแถมนิดหน่อย
รับของรับทันที
ใช่
อ๋อ
มันอันนี้มันเป็นโปรโมชั่นเขาเขาเขียนไม่ละเอียด
อ๋อเหรอคะคุณ
แต่ถ้าทั้งหลายทั้งปวงหนึ่งสองสามเนี่ยมันต้องจ่ายจ่ายเงินเพิ่มหมดเลย อย่างถ้าเป็นพวกสปอยเลอร์หลังเนี่ยคุณ
เข้าใจละ ค่ะ
สปอยเลอร์หลังนี่นะ
ค่ะ
แต่เป็นสปอยเลอร์แบบคาร์บอนนะครับ
อ๋อฮะ
อ่าขึ้นรูปก็เป็นใช้วัสดุแบบคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาเนี่ย
อืม
สีดำๆลายๆสวยๆเนี่ยถ้าเป็นซีรีส์สามเนี่ย
อ่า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 
ชิ้นเดียวเนี่ยสองหมื่นแปดพันบาท
อ่าฮะ
ถ้าเป็นซีรีส์ห้าเนี่ยสามหมื่นสองพันบาท
เข้าใจละ
คุณก็ไปเลือกเอา
อันนี้
แหมรถคันละเป็นล้านคุณ
แต่งอันนี้เพิ่มอันนี้แต่งอันนี้เพิ่มนี้แต่งอันนี้เพิ่มอันนี้แล้วเขาบอกว่าสำหรับผู้ที่จอง
ใช่
บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม พร้อมชุดแต่ง M Sport Package ในงานเขาก็จะให้ M Performance Power Kit อีกชุดหนึ่ง
ก็ถ้าคุณซื้อ สามสองศูนย์ ดี นะครับซื้อ สามสองศูนย์ ดี เนี่ยปกติแล้วก็
เติมชุดแต่ง
เติมถ้าคุณจะเอาชุดแต่ง M Package เนี่ยจ่ายเพิ่มอีกสมมติแสนหนึ่งเขาก็แถมในตัว power
อ่า อ่า M Performance Power Kit
power kit set ไปเลยก็คือเพิ่มระดับความแรงอย่างที่ผมบอก
อืม อ๋อ
มูลค่า หกหมื่น บาทฟรี
อ่าฮะ
นะครับก็เพิ่มความแรงเข้าไปเป็นสองร้อยแรงม้าแรงบิด
อ
สี่ร้อยืยี่สิบ
ม
นิวตันเมตร
อืม
อันนี้เป็นโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นแต่ตัวไอราคาที่ผมแยกเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ ที่บอกว่าแยกมา อันนี้
power kit set ก็จ่ายอย่างหนึ่งชุดแต่งก็จ่ายอย่างหนึ่ง
อันนี้โหอันนี้ชุดแต่งก็อีกอันนี้เบรกอีก
ใช่
นี้ เข้าใจละสปอยเลอร์สองหมื่นกว่า
นี่แหละสวรรค์ของคนแต่งรถ
สวรรค์ของคนแต่งรถและมีตังค์นะคะ
ใช่ ก็เดี๋ยวสอดคล้องกันครับกับช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูกันเต็มๆว่า
ในงาน
บรรยากาศในงานเป็นอย่างไร
บางกอก International Auto Salon จะเป็นยังไงนะคะ
แต่เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วย ด้วยพริตตี้ก่อน
ตลอดอ่ะ
เอาพริตตี้ญี่ปุ่นมา
ส่วนตัวละ
ดูซิว่าคือคุณจะบอกให้ว่าเฉพาะพริตตี้ญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาเอามาประมาณห้าสิบชีวิตอะ
อ่าอ่าอ่า เอา
ไม่รวมกับ
เออ
พวกสาวๆในเครือเขาอะเอฟ
เพราะฉะนั้น
เอช เอ็ม
คุณโก้เขาก็เลยต้องถ่ายมาแบบจัดเต็มอย่าพูดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันเอฟเอช
ครับ
เอ็ม อะไรอู้เต็มไปหมดเลยค่ะ